สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับบ่าวเชนพาแซ่บครับมื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ
บ่าวเศษอิหยังเฒ่าจนสิตายแล้วมึงยังว่าบ่าวเศษอยู่บักห่ามึงเอ้ย
กินปลาแดก โอ้ก็ซื้อซองจะสิเว้าอิหยังก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่
ปลาแดกเน่าๆมึงน่ะบ่ไผสิกิน
ปลาแดกบองครับก็สิกินตัวคือกูถ่ายคลิปอยู่เนาะกับผักเมกครับนี่ครับ
ไปหาเบิ่งลูกคุณเป็นหยังมาหาถ่ายคลิปอยู่
โอ้ก็สิเบิ่งอยู่ก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะเอาพี่น้องมา
ไผสิมาเบิ่งมึงแน่บักห่ามึงเอ้ย
เบิ่งก็สิเบิ่งก็จมอิหยังก็ถ่ายคลิป
เขาเบิ่งมึงพอสามคนอยู่บ่
ก็สิเบิ่งตัวเนาะสี่ห้าคนก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อืมเนี่ยกูดังกับพ่อนะมวยถึงถ่ายรูปเบิ่งมาพี่น้องมาปลาแดก
ไผสิถ่ายรูปมึงแน่
มาพี่น้องมา นี่ละ
ไปหาเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามันเป็นหยังไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาถ่ายแต่คลิปบ่สร้างเวียกสร้างงานหยัง
แจ่วบอง อือเบิ่งก็ก็สิเบิ่งหรอก เบิ่งก็ก็สิเบิ่งตัว
ถ่ายตลอดคลิปนั่น
มันเขา ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เคยมี เอฟ ซี เนาะเขาเขามาเบิ่งมาปลาแดกพี่น้องปลาแดกใหม่ๆ อืมบ้านเฮา
ปลาแดกเน่าๆไผสิอยากเบิ่ง
เขากินเบิ่งมันโตนั่งวะ
มันหยังมันหยัง มีเรื่องนำบ่
เออ พ้อกันมังมันใหญ่เด้อบ่ได้พ้อกันตอนหน่อยเด้อ
โอ้ยกูก็พ้อมึงตอนใหญ่คือกันเด้อกูบ่ได้พ้อมึงตอนน้อยเด้อพ่อกับแม่กูเลี้ยงแหละ
อ้ายขอใหญ่มาย้อนคำเขาแม่เว้ยใหญ่มาย้อนคำเขาเมียเด้
มึงบ่ได้เลี้ยงกูเด้ อยากเจอเขาเขา
ว่าว่าจัง อืม ว่าหยังก็ว่าไปบอกไปสั่งถ่ายคลิปอื้อกินแมนดอก เฮ้ยพี่น้องครับ